อ้าวถ่ายต่อ สาวลาวขี่มอเตอร์ไซค์มาเก็บมะเดื่อมะเดื่อ ไทยเอาสเนว่ามะเดื่อเรามะเดื่อมะเดื่อ เอาไว้ใส่ส้มตำอร่อยรสชาติมันจะแปลกๆสมุนไพร ใครลองเอาไปใส่ส้มตำดูบ้าง อยู่ริมถนนเก็บดื้อๆนี่แหละ มะเดื่อถนนหมายเลขสิบสามวิ่ง ไปทางทิศ ขวามือของเราอีกประมาณร้อยกิโลจะถึงว่านเวิร์นคามเข้าเขตเขมร ไปทางนี้อีกหลายร้อยโลจะเป็น เอ่อ จะเป็นคำม่วน สวรรณเขต เวียงจันทร์แล้วก็หลวงพระบางเนี่ย เป็นถนนทะลุประเทศลาวซูเปอร์ไฮเวย์เลยนะ สองเลน ถ้าประเทศไทยซูเปอร์ไฮเวย์เมืองไทยก็ต้องเป็นสี่เลนกันหมดแล้ว ถนนเส้นนี้นั้นโชเฟอร์บอกขับยากมากเพราะว่าความเจริญเข้ามาแล้วคนมาตั้งรกรากอยู่สองฝากฝั่ง ขับลำบาก ทำความเร็วไม่ได้อุบัติเสี่ยงสูงเสี่ยงอุบัติเหตุสูง